สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ก็จบลงไปเรียบร้อยครับ กับแมตช์แรกของสาวไทย ในชิงแชมป์โลก 2022 รอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ ซึ่งสาวไทยของเราก็พ่ายแคนาดาไป 3-1 เซตครับ ด้วยสกอร์ 25-19 25-21 23-25 และ 25-22 ครับ ซึ่งแคนาดาตอน VNL เขาก็พ่ายให้กับเรานะครับ แต่มาวันนี้เขาสามารถเอาชนะได้ แน่นอนว่ามีการจับทางเราได้เป็นอย่างดีครับ ซึ่งวันนี้แคนาดาใส่หนักจัดเต็ม เกมบุกโหดมากนะครับ ตบแต่ละลูกสาวไทยขุดไม่ค่อยได้เลย และมีเกมรับที่เหนียวมากๆ ทำให้วันนี้ระบบทีมของเขาเหนือกว่าเราอย่างเห็นได้ชัดครับ ในขณะที่สาวไทยของเราทุกคนทำเต็มที่กันมากๆแล้วครับ แต่สู้ความสูงใหญ่และพลังตบสุดโหดของเขาไม่ได้จริงๆ ก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวไทยนะครับ นัดหน้าสู้ใหม่ครับ สู้ๆครับสาวๆ